ซองมาโดนใจเหรอวะ
ไม่ติดเลนฟอร์สนะไอ้พวกเหี้ย
ตรงนี้เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เข้า
ปิดสนิทสิทำลง
แบบสนิทติดน้ำลง ก็
ไม่รู้ปิดหมดปิดหมดไม่สนลูกใครครอบครัวแต้ม
แม่งทวิตว่ะ
เออก็เล่น
เอา
เฮ้ยใครโดนยิงอ่ะ
แบ่งเอ้ย
มึงต้อม
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มี
เฮ้ย
ตาย
เอากูโดนหลังยิงไอ้สัตว์เอ้ย
มิกกี้ระวังหน้าต่างหน้าต่างข้างล่างนี่นะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
หน้าต่างข้างล่างอ่ะ
เข้ามาท่าไหน
อ้าวนอกไซต์หมด อย่างนี้
บอกแล้วมันเข้ามาแล้ว
ว้าว เล่นอยู่ทั้งทีก็กลายเป็นฝ่ายรับซะแล้ว
ไม่ได้เพื่อน ความจริงมันต้องเจาะตรงนี้ด้วยเนี่ยมันไม่มีใครเจาะไว้ต้อง
แต่ตรงนั้น มึงดูกูจะฆ่า
ไม่ได้เฮีย เล่นลุกดีๆกลายเป็นเอ้ยเล่นรับดีกลายเป็นลุกแล้ว <laughs> ไม่โดนหมาตัวไหนเนี่ยเอาไปเล่นดิเนี่ยเร็วๆ
อ้าวกูได้โดนเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เหี้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้
ไอ้สองเหี้ยเข้ามาแล้วไอ้สัตว์
ข้างบนเหรอ
มันมีตัวแอชไปข้างบนแอชวิ่งไปข้างบน
ข้างบนเหี้ยกูก็บอกว่าหน้าบ้านเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยใครคุมข้างหน้า โอ้ย
อุ้ย มันมีโดรนมันมีโดรน
มันมีตัวกลุ่ม
ตรงนี้เปิดแล้วไอ้สัตว์
ใครคุมข้างหน้าวะ
เอ้ยมีตัวเหยียบน้ำเหยียบน้ำสวย ข้างนอกนี้มี เรียบร้อย โอ้แม่งวัดไม่สู้ว่ะ
ตรงไหนข้างนอกข้างใน
ข้างนอกนอกนอก
นอกตัวหนึ่งข้างในตัวหนึ่ง
ได้ยินแล้วได้ยินละ
โอ้โห F2 ลั่นเข้าหัวกู
นี่ไม้เปิดร่าง
นอกหน้าต่างมี
อุ้ยควายเข้าหัว กูไอ้สัตว์
OpFor last stop standing.
เหลือทวิตตัวข้างนอก
ข้างนอกตัวเดียว
แม่งเอ้ย
ข้างนอกตัวเดียว
ทวิตข้างนอก
อยู่ทางเดินทางเดิน ทางเดินมาเฟิร์สไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่
ไม่
ข้างนอกข้างหลังนู่น
นอกหน้าต่างนอกหน้าต่างแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนที่แล้วล่ะ
นอกหน้าต่างเออ
มัน
อยู่เมื่อกี้ยังอยู่
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ มันยิงอันนั้น มันเหยียบน้ำเหยียบน้ำมันโดดเข้ามาแล้วมันโดดเข้ามาแล้ว
อยู่ไกลๆแล้ว
นี่ใส่ละไปฝั่งบอมฝั่งบอม นั่นไง สวย
ไม่น็อก
สวยแล้วสวยแล้ว
เจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
พิมพ์ไปดีว่าโล
เออ
อีโปเกมอนโปเกมอนอาจจะเอาไว้ซ่อนก็ได้ต้อง
OpFor eliminated.
แฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
เฮ้ยใครวะ เชี่ยไม่เอาดีกว่า เออโดนเข้าไม่ได้เฮ้ยเข้าได้ โดนอ้วนไง
โอ้ยมีตัวไอสัตว์แดงเถือกเลยแหละเมื่อกี้ไม่ได้แกข่าว
มันมีตัวแฮกกล้องมันมีตัวยิงกล้องทิ้งไปแล้ว
ตรงนี้หนึ่งตัวประตูหนึ่งตัว
ใช่แล้ว แฮกเสียงให้แล้วเพื่อน
มันเจ็บเออ
เนี่ยตรงนี้หนึ่งตัว
ตายแล้ว
แฮกระเบิดอีล่าเรียบร้อยเมเลเมเล
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
สวยครับสวยครับ
เมเลผมแฮกระเบิดอีล่าเรียบร้อย
เจ็บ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 ข้างในแหละ
อยู่ข้างในข้างใน
กล้องกล้องกล้อง
อ้ามันยิงเอากล้องกูไปแดกแล้วไอสัตว์ กูจะแก้มือไปอีกรอบ
มีใครเจาะตรงนี้ได้ปะ
ได้กระโดดเข้าไป
Must recover the defuser.
เฮ้ย เฮ้ย
ห่วยกล้องกูติด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อะไร เกิดอะไรขึ้นต้อม
โอ้โห ยิงสุ่มโดนกูเฉย
ลบไปดิ ลบลบ
อีล่าโลนะ
สัตว์มีคนดักอยู่อันนั้นน่ะเพื่อน
อุ้ยเฟิร์สไม่นะ เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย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 
กล่องเข้าไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
Operator standing.
เอาว่ะโปเกมอนว่ะ
เอาเลยแจ็คเอาเลยเอาเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ฮะ แม่งเฮ้ยแขนอยู่นี่
มันก็ระวังระวัง
ว่าแล้วตรงกู ระเบียงระเบียง
ประตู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 นั่นแหละนั่นแหละ
นอกตรงระเบียง
ระเบียง
อ้าวเรียบร้อย
เว้ยอยู่ขวาไอ้สัตว์
เรียบร้อย นั่นแหละเพื่อน
เออเฮีย
<chuckles>
กูทำ
ไปไปไป go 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 ready go
มีไฟช้าไหมมีไฟช้าไฟช้าคืออะไรวะไฟฟ้า
อืม ไม่มี มีไม่มีไม่รู้รู้แต่ว่าจอแล้วนะโอ้ยเต็มเต็มกูเลย
โอ้ไม่มีไฟฟ้าเลยว่ะ
ไม่มีก็เหี้ยแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาโดนวางไว้ก่อน วันทูคอ
โอ้โห
โอ้ยมึงก็รีบเกิน กดกดกด
นิกกี้นิกกี้ขออันหนึ่งตรงนี้ขออันหนึ่งตรงนี้
เดี๋ยวเย็นอย่าเพิ่งเจาะหมดดิโมมันเจาะรูไว้แล้วเนี่ย
เอออย่าเพิ่งจำหมด
เฮ้ยแมตโตแมตโต
โอเค
แมตโตมันจะออกมาปาดเรา
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหมีแต่รูไอสัตว์ไม่น่ารอด ตรงไหนตรงไหนขอตรงไหน เดี๋ยวกูไปให้เพื่อนเดี๋ยวไป
ตรงนี้ไหม
ปาดแล้วเพื่อน กูเปลี่ยนทางละ อาต้อมฝากที่เหลือด้วยไปแล้วทิ้งขี้แล้วกูก็
โอ
โดนไป 50ว่ะมีตัวเจ็บ
ไป
เค อ้าว ทำไมเพื่อนทำอย่างนี้
นี่แหละ
The defuser is now secure.
ออกมา
เอ้าทำไมกูใช้โดนกูไม่ได้วะ โดนลำที่ซ่อนอยู่ย่า ก็ไม่มีตัวเนี่ย
มีตัวข้างบนปะวะเนี่ย
ไม่เห็นนะไม่มี
โอ้ดูเยอะเลย
ไอ้เหี้ยเป็นตัวติดแถบข้างหูกู
ไม่ต้องแหละ
<laughs>
เอ้ากาลีมันลงมายังไงวะ
The defuser is no longer in your possession.
อู้เต็มเต็มหัวกูเลย
มันติดแถบเดียววะโอ้นี่ไง โอเคกูต้องเนียนๆโอ้ตรงนี้
The defuser has been
ยิง โดน
ฟอ
secured.
สตรงมาร์กู
มึงไม่ทุบกล้องวะไอสัตว์
ปลากูปลาชิ่งแม่ง
เพื่อนอยู่ในนั้นแหละมึงยิงเข้าไปหลังรูเลย หลังรูมีเยอะหลังรูมีเยอะหลังรูมีเยอะ
โอ้ยเอ้ย ลบเฉย
ไปทำอะไร
โอ้ไฟนี่
เรียบร้อย
15 seconds.
วิ่งไม่ทันด้วยครับ
เรียบร้อย
10 seconds remaining.
เฮ้ยสวยไหม ข้างนั้นไหม
โอ้โหเชี่ย
นั่นแหละ
เจอละ
เข้าไม่ได้
5 seconds.
โอ้ย โคตรแม่
ไม่ได้เพื่อน
You're out of time.
ไอ้เหี้ย
เออ
แม่งตรงนี้
เจอ
ตรงไหนโอเค
เข้ามาแล้วเข้าแล้วเนี่ย อ้าวไอสัตว์เรียบร้อยโปเกมอนกูมาให้ขนาดนี้
โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวค่ะ
เอ้า กูยิงของกูหลอนไม่เล่นด่านเนี่ยกูยิงไฟฟ้าของเพื่อนกูแตกไอ้สัตว์
ฝั่งไหนฝั่ง
ยิงไฟฟ้ากูทำควยอะไรนะ
เอ้ย ไอ้เหี้ย
หน้าด่านะมึงเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กูหลงไอ้สัตว์กูนึกว่าของซีโร่
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา
โอ้โหกูเข้ามาไอ้พี่ไอ้เหี้ยกูเข้ามาเกือบโดนหัวไอ้สัตว์
ประตูเขาเดิน
นี่โดนแฮ็กด้วยเนี่ย
โดนแฮกโดนแฮก
ไม่
ใช่
โดนสแกนวะ
เลย แก๊สว่ะ
Op 4 is
ฮะ
the bomb. You need to disable their
ข้างในแล้ว
เฮ้ยได้เกือบได้สองตัว
เดี๋ยวเราไป ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งหน้าต่างตัวหนึ่ง สวย
Op 4
เดี๋ยวตัวนี้ตัวเดียว
User located. Disable it.
ไม่อยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างนอกอยู่ตรง
คันอยู่นี่ เฮ้ย
นี้ตรงนี้เดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปข้างหลังแล้วเดินเข้าไปข้างหลังแล้ว
จับคนหนึ่งได้
You have disabled the bomb defuser. Good work.
<laughs> ทันไหมเนี่ย ไอ้ซา
ใครก็ได้จอดตรงนี้ให้หน่อยเดี๋ยวจอดให้หน่อยเดี๋ยว
โอ้โห แตกละกระจก
Prevent stop the hostiles from securing the biohazard container.
กูนี่แหละอ้าว สวยครับ
เอ้า กูตีไฟฟ้าผิดทางแล้วเหรอ ก็ถูกกันนี่
กูดักไกล กูดักไกลไปไหมวะ
ไกลอยู่
เฮ้ยมีตัววิ่งจากข้างบนวะ
แต่แคทกูหัวแตกไปแล้ววะ
เฮ้ยไม่ตายทวิตโลจัดๆโอ้โหกระสุนมันเยอะกว่าทวิตบันไดทวิตบันได
อู้
เออ
ฝากเพจขนมครกเจ้าปัญญาและ bpi website .com ไว้ด้วยนะครับ เข้าไปนะฝั่งกูมันประตูเปิดแล้ว
หลังมาว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ดูโอ้โหขวาไม่มีใครดูชิบหายละ
บันไดบันได
บันไดกูดูให้อยู่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ดูขวาให้กูอ่ะ
โอ้ยเอ้ยข้างบนหัว
เฟิร์สตรงนี้เลย
โอ้โหเข้ามาแล้วเอ้า
เรียบร้อย
เอ
เรียบร้อย
้ ยกูบอกแล้วอ้อขวา
เนี่ยพอกูอยู่โฟกัส พอกูอยู่โฟกัสอยู่ตรงนั้นแม่งไม่ใครดูอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงแล้วมันไม่ทัน มันวิ่งตัดเลย
ประตูประตู
กูบอกแล้วกูได้ยินขวาได้ยินขวา
ตัวนั้น เชี่ยหัว
Op 4, last stop standing.
คมๆนั่นแหละฝั่งนั้นแหละนิกกี้
โอ้ยนี่นี่อยู่นี่ มัดแดง
ปากแดงสวยเย็ดเค
โอ้ย
เย็ดแท้
เอาเว้ยเราอะไรไม่รู้เรื่องเลย
นี่มันไม่รู้หีแลนหีแตก
เออ
มึงมาให้ออกมาเหรออ๋อ
คิดว่าใครก็ได้ตัว
จริง ไม่รู้อะแต่บันไดเพียบไอสัตว์
อ๋อ
ถอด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  เยี่ยมเอามาแล้ว
ต่างนี้ก็เข้า มีล่าด้วยนะ
มึงมาทุกทางเลยไหมไอ้สัตว์
อุ้ยยิงโดน
ระวังนะพวกมึงอะ
นิกกี้เอ้ยเฟิร์สเฟิร์สนอกหน้าต่างนี้ นอกทางนอกกู
สโมกว่ะ
Protect the biohazard. Stop the hostiles from securing the container.
โดดเข้ามาแล้วโดดเข้า มาแล้ว
They've seized
เอาหน่อยเอาหน่อย
secure the container.
เดี๋ยว
Op 4 is securing the biohazard container.
สวยสวย เฮ้ยมันยังไม่หมดนะ
Prevent further access to the biohazard container.
มันเข้ามาแล้ว
มาอยู่ตรงนั้น
มันไม่เข้าหมดหรอกมั้งไอ้เหี้ย
โอ้โหเรียบร้อยไอ้สัตว์
ฝั่งไหน
Protect the biohazard.
มึงยิงกูเห็นเหี้ยอะไรก่อนไอ้สัตว์
ใจเย็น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 ไม่ต้องรีบเพื่อน มันยังเหลืออีกตัวเพื่อนมันมีสองตัวเหรอ
Biohazard
อยู่นี่
securing pause.
สวย
Take out the hostiles.
ว่าอยู่มันมีสอง
<laughs> กูเห็น ได้หมดครับ
โอ้
ว่ากูจะเจอคุณสปอนทีนะไม่มีว่ะ
ไม่เลิกปริญญามีใครเข้าห้องกระจกไหมเนี่ย ขอโทษเลยนี่
ไอ้เหี้ยกูอยู่
อ๋ออ๋อ เฮ้ยห้องนี้ว่างว่ะ
ทางไกลไม่มีใครว่ะ
เอาไอ้เหี้ยกล้องกูหายละโอ้ย
ห้องนี้มันว่างว่ะ ว่าง
กล้องนะครับ
อุ้ยขอบคุณสำหรับติ๊ก
กดโทรให้กดโทรให้
โอเค เดี๋ยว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 
กูยอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิษไอ้สัตว์ระเบิด
กูเข้า
Op 4.
แล้วกูสวนไม่ทันแล้ววะ
เมื่อกี้ เหยียดเท
มาเต้นอีกแล้ว
เขามาเวทติ้ง
เออ